หนีครับแต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะฮะเพราะว่าเจ้าของร้านพิมพ์การ์ดงานบวชเนี่ยเอาภาพนี้มาให้ดูเป็นหลักฐานไปดูกันครับ
ค่ะ
โอ้ก็คงเจ็บอยู่เหมือนกันนะฮะแต่ก็เนี่ยลากรถหนีนะฮะก็เป็นเหตุการณ์นะครับที่ รถ จักรยานยนต์เนี่ย ขี่มาชนหน้าบ้าน นะครับและหลังจากนั้นก็มีรถกระบะเนี่ยมารับตัวคนขี่แล้วก็ยกรถจักรยานยนต์ขึ้นหลังกระบะ แล้วก็หายกันไปเลย ภายในความมืด
อืม
ผู้ใช้ Facebook เนี่ยฮะก็ชื่อว่าระแหงการ์ดบวชหนึ่งบาทโรงพิมพ์นำคลิปนี้มาโพสต์ไว้พร้อมกับระบุข้อความว่าช่วยกันตามหาทีครับคนขี่มอเตอร์ไซค์ในคลิปเนี่ยนะครับให้ช่วยมารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประตูม้วนเหล็กของทางร้านหน่อยอยู่ๆคุณก็ขี่มาชนแล้วคุณก็คงโทรเรียกเพื่อนให้มารับแล้วก็หนีกันไปนะฮะทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านตามพิกัดเลยร้านระแหงเหรอระแหงการ์ดบวชหนึ่งบาทเนี่ยนะฮะ ตั้งอยู่ริมถนนในอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีพบกับเจ้าของร้านคือคุณพิสิทธิ์จันอุทิศเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดวันที่ห้าของวันเออขออภัยเกิดตีห้าของวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา ตื่นนอนในช่วงเช้าขณะจะเปิดร้านตามปกติแต่มันเปิดประตูไม่ได้คุณ คือประตูเหล็กเนี่ยมันเสียไงเนาะเพราะว่ารถจักรยานยนต์มาชนเนี่ยนะฮะเอ๊ะทำไมเปิดไม่ได้ตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่า มีรถจักรยานยนต์มาชนแต่มันเปิดไม่ได้ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดนะครับก็พบเห็นเหตุการณ์เนี่ยแหละฮะ ก็เลยเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐานแจ้งความไว้ที่สภ.ลาดหลุมแก้วนะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องค่าส่งค่าซ่อมค่าประตูเนี่ยมันก็เสียหายใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ต้องซ่อม
ชนประตูม้วนหน้าบ้านเนี่ย
จ่ายเงินไปส่วนอันนี้ชิ้นส่วนจากรถจักรยานยนต์ก็ยังเก็บไว้เป็นหลักฐานเหมือนกันนะครับ
อ่าแต่เป็นชิ้นส่วนที่หลงเหลืออยู่ เท่ไหมไม่ต้องครับยังไงดี ชนเสร็จปุ๊บตู้มาเสร็จแล้วเขาล้มล้มอยู่เห็นเขานิ่งไปแป๊บนึงนะครับหลังจากนั้นเขาก็ลุกมา
ครับ อืม
อ่าลุกมาลุกมาเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนกับว่าโทรหา นะครับโทรหาโทรหาพ่อมาครับในคลิปว่าโทรหาพ่อนะครับให้พ่อมารับมันเป็นอุบัติเหตุนะครับอันนี้เข้าใจ
ครับ
นะครับแต่อย่างหนึ่งคือช่วยมา รับผิดชอบ
อืม
อืมเกี่ยวกับค่าซ่อมประตู
ครับ
อ่าเพราะว่าเบอร์โทรเนี่ยครับเบอร์โทรนี่ตัวใหญ่มาก
ครับ
ตอนเกิดเหตุนะครับยังไม่มีใครติดต่อกลับมาเลย
อ๋อ
อ่ายังไม่มีใครติดต่อกลับมาเลยครับ
อ่าเนี่ยนะฮะอ่ะก็เนี่ยเขาเอาคลิปมาเป็นหลักฐานนะครับอยากให้คนที่ก่อเหตุเนี่ยได้มาแสดงความรับผิดชอบหน่อยใครที่ทราบเบาะแสก็แจ้งเขาหน่อยนะฮะพี่พิสิทธิ์เขารอคำตอบอยู่ทางตำรวจด้วยนะครับ